มอบความรักรวยรินทุกถิ่นทิศ มอบความคิดความเป็นญาติทุกชาติชน คนใช่มีไว้เกลียดครึ่งเครียดโกรธ มัวเพ่งโทษกันทำไม มันไร้ผล เห็นความผิดคนอื่นไม่ชื่นกมล เห็นผิดตนสิดีเลิศประเสริฐจริง ดวงใจคนใช่มีไว้จุดไฟทุกข์ อารมณ์ลุกร้อนเร่ากว่าเตาผิง เมื่อเห็นทุกข์จุดประทัดสลัดทิ้งสรรพสิ่งเกิดดับสลับไป คนก็คือสัตว์สังคมอุดมค่า รอเวลาตายดับนอนหลับไหล ที่สุดคนก็ถูกคนเผาป่นไป เหลือทิ้งไว้แต่ดีชั่วในตัวคน